ชาวมหาชัย ใครสายเนื้อต้องห้ามพลาดกับร้านนี้ เนื้อวัวเนื้อหมูอาหารทะเลและของแซ่บมัดรวมความอร่อยไว้ที่นี่แล้ว กับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อโกเบมหาชัย โดยร้านจะอยู่ในปั๊มบางจากตรงข้ามเซ็นทรัลมหาชัย ติดถนนพระราม2เดินทางมาสะดวกมาก ที่เด็ดของร้านเราขอยกให้หม้อไฟเนื้อ ปริมาณคือมาอย่างเยอะ ไม่ว่าจะเนื้อโกเบ เนื้อตุ๋นเนื้อสดลูกชิ้นผ้าคีริ้วและเครื่องใน นี่มันไม่ได้เรียกว่าหม้อไฟแล้วเรียกว่าเป็นภูเขาไฟซะดีกว่า เนื้อคือมาอย่างเปื่อย สั่งเส้นมากินด้วยก็คือเข้ากัน หรือจะนำเนื้อมาโปะข้าวราดน้ำจิ้มแจ่วโรยกระเทียมไปอีกนิด คอมโบความอร่อยเช่นนี้ใครไหวไปก่อน ว่าแล้วก็ไปฟินต่อกับลวกจิ้มเนื้อ น้ำจิ้มทั้งสองแบบของทางร้านคือจัดว่าเด็ด ส่วนใครที่ไม่กินเนื้อ เมนูหมูทางร้านเขาก็มี เราจัดเบาๆมาเป็นเกาเหลาหมู บอกเลยว่าโอ้โหเปื่อยเหมือนกัน ส่วนเมนูนี้ก็ไม่เบา เนื้อไทยวากิวย่างมาหอมๆเคี้ยวเพลินหนึบหนับสู้ฟันแต่ไม่เหนียวจนเกินไป แล้วนี่ศึกลูกชิ้นปิ้งต้องเข้าละไหม ลูกชิ้นเนื้อและลูกชิ้นหมูคืออร่อยทั้งคู่ อยู่ที่ว่าใครจะชอบ texture ของตัวไหนมากกว่า แนะนำว่าให้สั่งมาทั้งคู่เลย เมนูข้าวทางร้านก็มีนะคั่วกลิ้งเนื้อก็มีกะเพราเนื้อก็มา รสจัดจ้านความแซ่บถึง หากใครไม่อยากกินเนื้อเมนูทะเลก็มีนะ เมนูเหลาโคตรรวมคือแนะนำน้ำยำเขาทำได้แซ่บกลมกล่อมเลยทีเดียวตำข้าวโพดของทางร้านก็เด็ด พวกยำและตำของทางร้านคือทำออกมาได้ดีมาก อีกสิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดคือชาไทยใต้ หอมอร่อยหวานกำลังดี ที่สำคัญนี่คือสูตรของทางร้านเองเลย ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดที่อยากให้ทุกคนมาลอง เมนูก็มีหลากหลายให้เลือกแบบเยอะมาก แล้วมาอิ่มอร่อยกันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อโกเบมหาชัยเลยนะ